หากชอบช่อง SO Report by Sir-Oh ของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆชาวหงส์แดงลิเวอร์พูลทุกท่านเรากลับมาพบกันอีกครั้งกับสรุปข่าวเด่นลิเวอร์พูลประจำวันครับเรามาเริ่มต้นข่าวแรกกันที่เรื่องราวเกี่ยวกับควันหลงจากการแข่งขันปรีซีซั่นที่ผ่านมาซึ่งเราเพิ่งจะปราชัยให้กับทางปีศาจแดงดำ AC มิลานไปแบบสดๆร้อนๆในการแข่งขันที่สนามไคตักสเตเดียมที่เขตปกครองพิเศษฮ่องกงไป 4-2 ซึ่งนี่น่าจะเป็นเกมที่เพื่อนๆหลายท่านรู้สึกไม่พอใจกับฟอร์มการเล่นของทีมเราเป็นอย่างมาก อย่างไรก็ตามเมื่อนักข่าวเอาประเด็นนี้เข้าไปสอบถามกับตัวของทางเวอร์กิลฟานไดปากหลังกัปตันทีมของเราว่ามันพอจะมีแง่มุมดีๆอะไรบ้างจากเกมการแข่งขันนัดดังกล่าวซึ่งหนึ่งในสิ่งที่ทางฟานไดน่าจะมองเห็นตรงกับเราทุกคนก็คือผลงานของนักเตะดาวรุ่งพุ่งแรงของเราอย่างทางลิโอเอ็มกูโมฮาปีกวัยเพียงแค่ 16 ปีเท่านั้นที่ได้รับการคาดหมายขึ้นมาว่านี่แหละจะกลายเป็นซุปเปอร์สตาร์ดังคนใหม่แห่งถิ่นแอนฟิลด์ของเราต่อไปในอนาคตระยะยาวได้ เห็นได้ชัดเลยว่ามันย่อมจะไม่มีใครอยากพ่ายแพ้ในเกมการแข่งขันอยู่แล้วนะฟานไดค์กล่าว นั่นย่อมจะไม่ใช่เรื่องที่ดีแน่ๆแต่การที่เราได้มาลงเล่นที่นี่เราได้เห็นแฟนบอลมากมายส่งเสียงเชียร์ทีมของเราประกอบกับการที่เราเองก็มีความทุ่มเทอย่างมากในการฝึกซ้อมทุกๆวันซึ่งนั่นถือเป็นเรื่องที่ยอดเยี่ยมมากแล้วนี่ก็คือเป้าหมายของการลงเล่นในช่วงปรีซีซั่นอีกด้วย อย่างที่ทางผู้จัดการทีมของเรามีการพูดเอาไว้ว่าเรายังคงจำเป็นจะต้องพัฒนาในบางจุดในเกมการเล่นของเราซึ่งเราจะทำให้มันดีขึ้นมันยังมีแง่บวกอีกมากมายเลยนะโดยเฉพาะในการแข่งขันครึ่งเวลาแรก เราครองบอลได้ค่อนข้างจะดีเลยทีเดียวและสามารถจะสร้างสรรค์โอกาสได้มากมายหลายครั้ง แต่ที่เห็นได้อย่างเด่นชัดมากที่สุดก็คงจะเป็นทางริโอเอ็นกูโมฮาอย่างที่พวกคุณมีการพูดถึงกันนั่นแหละเขามีจังหวะการเล่นที่ดีและเราก็จำเป็นจะต้องพัฒนากันต่อไป เราจะต้องก้าวไปทีละก้าวเดินไปทีละขั้นจากนั้นก็เรียกความฟิตกลับมามากขึ้นเรื่อยๆตามลำดับในตอนนี้เรายังมีโอกาสลงเล่นในการแข่งขันช่วงปรีซีซั่นอีก2หรือ3เกมหากนับรวมทั้งหมดเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับเกมการแข่งขันในศึกคอมมูนิตี้ชิลด์ต่อไป เราต้องทำงานหนักเหมือนอย่างที่ผมได้พูดเอาไว้ตั้งแต่เมื่อสัปดาห์ที่แล้วและแน่นอนว่าเราจะเดินหน้าลุยกันอย่างเต็มที่ ไหนๆก็เปิดประเด็นมาด้วยคำชื่นชมพิเศษสำหรับตัวของทางลิโอเอ็นกูโมฮาจากปากของกัปตันทีมของเราอย่างทางเวอร์กิลฟานได้กันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้ก็ยังคงเกาะติดเกี่ยวกับเรื่องราวของนักเตะรายนี้ให้ครบถ้วนกระบวนความกันไปเลย เพราะอันที่จริงแล้วเจ้าหนูวัยเพียง 16 ปีรายนี้ก็เพิ่งจะย้ายมาอยู่กับทีมของเราย้อนกลับไปเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่แล้ว และนี่ก็เป็นหนึ่งในผลงานระดับ masterpiece ของทางริชาร์ด ฮิวจ์ผู้อำนวยการกีฬาคนปัจจุบันของเราเลยก็ว่าได้ หลังจากเราประสบความสำเร็จในการไปฉกตัวเขามาจากทางอะคาเดมี่ของทางสิงโตนเงินครามเชลซี และนั่นก็ทำให้ทางสิงห์บลูโกรธถึงขั้นที่สั่งแบนห้ามไม่ให้ทีมงานของลิเวอร์พูลเข้าไปชมเกมในอะคาเดมี่ของพวกเขาอีกเลย ลากยาวมาจนกระทั่งถึงปัจจุบัน นั่นก็เป็นการสะท้อนให้เห็นอยู่แล้วว่าทางเชลซีมีการประเมินฝีเท้าของนักเตะรายนี้เอาไว้สูงขนาดไหนกัน และจากผลงานในช่วงปรีซีซั่นนี้มันก็ยิ่งเป็นการสะท้อนออกมาให้เห็นเลยว่าเอ็นกูโมฮานั้นมีของอยู่ภายในตัวเอง และเป็นเพชรที่พร้อมจะเกิดจ้าขึ้นมาอย่างที่มีแสงมากระทบที่ตัวของเขา ล่าสุดมันก็มีการเปิดเผยตัวเลขในเชิงสถิติกับการลงเล่นในอะคาเดมี่ของตัวเอ็นกูโมฮาก่อนที่เขาจะก้าวขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่ของเรา ซึ่งตามการรายงานข่าวจากทาง Anfield Watch สื่อที่เจาะข่าวของทีมเราโดยเฉพาะก็มีการระบุชัดลงมาเลยว่า ตัวของทางนักเตะรายนี้มีอัตราค่าเฉลี่ยการเลี้ยงบอลถึง 13 ครั้งต่อ 90 นาที และส่วนใหญ่เกินกว่ากึ่งหนึ่งนั้นสามารถที่จะเลี้ยงผ่านคู่แข่งไปได้ด้วย ซึ่งสถิติแบบนี้มันเทียบเท่ากับบรรดานักเตะซูเปอร์สตาร์ดังระดับโลกกันเลยทีเดียว แล้วหากเรามาเจาะลึกในช่วงการแข่งขันปรีซีซั่นนี้ เขาเองก็สามารถจะส่งผ่านฟอร์มการเล่นแบบนั้นขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่ได้ด้วย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเกมการแข่งขันกับทาง AC มิลานที่เขาก็เป็นหนึ่งในนักเตะที่ทำผลงานได้ดีที่สุดในสนาม จากการสร้างสรรค์โอกาสได้มากที่สุดให้กับทีมของเรารวมทั้งสิ้น 2 ครั้ง เช่นเดียวกันกับการเอาชนะในการดวลกับคู่แข่งแบบตัวต่อตัวได้มากที่สุดด้วยเหมือนกันที่ 4 ครั้ง นอกจากนี้อีกหนึ่งจุดเด่นอย่างที่ได้บอกไปแล้วว่าก็คือการเลี้ยงบอลของเขานั่นเอง ซึ่งในเกมนี้เขาก็ทำมันสำเร็จไป 3 ครั้ง ซึ่งนั่นก็เทียบเท่ากับสถิติของอีกหนึ่งนักเตะที่โดดเด่นเสียเหลือเกินในการแข่งขันเกมนี้ของทางฝั่งรอสโซเนลี่อย่างทางราฟาเอล เรอัล แล้วหากเราย้อนกลับไปไกลกว่านั้นในเกมอุ่นเครื่องที่เราพบกับทางสโต๊กซิตี้ นอกจากตัวของทางเอ็นกูโมฮาจะมีชื่อขึ้นสกอร์บอร์ดแล้ว ตลอดช่วงเวลา 90 นาที เขาก็มีการเลี้ยงผ่านคู่แข่งไปได้ 6 จาก 9 ครั้งทั้งหมดในการแข่งขันนัดนั้นอีกด้วย เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้พ่อแม่จะขอพาเพื่อนๆ กลับมาดูเรื่องราวเกี่ยวกับหนึ่งในนักเตะจากทีมชุดใหญ่ของเราที่เพิ่งจะอำลาสโมสรออกไปแบบสดๆร้อนๆกันบ้าง นั่นก็คือในรายของทางหลุยส์ ดิอาซปีกทีมชาติโคลัมเบียของเรานั่นเอง หลังจากเขาเพิ่งจะถูกขายออกไปให้กับทางเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกเมื่อทั้งสองสโมสรสามารถที่จะบรรลุเงื่อนไขค่าตัวของนางนักเตะกันได้แล้วที่สนนราคา 75 ล้านยูโร เช่นเดียวกันกับการที่ตัวของทางดิอาซก็บรรลุเงื่อนไขส่วนตัวกับทางบาเยิร์นได้แล้วเหมือนกัน โดยที่เขาจะมีการเซ็นสัญญาระยะยาว 4 ปี พร้อมกับออปชั่นที่สามารถจะขยายเพิ่มได้อีก 1 ปี โดยในตอนนี้มันก็เหลือเพียงขั้นตอนของการเดินทางไปเข้ารับการตรวจร่างกาย ก่อนที่จะมีการประกาศยืนยันดีลนี้ออกมาอย่างเป็นทางการตามลำดับ ทว่าอีกหนึ่งประเด็นที่น่าสนใจไม่แพ้กันเลยก็คือเรื่องตัวเงินที่ไหลเข้าสู่สโมสรของเราในช่วงซัมเมอร์นี้ เพราะแม้ว่าในแง่ของการจับจ่ายใช้สอยเงินออกไปนั้นทีมของเราจะมีการทุ่มเงินไปทะลุหลัก300ล้านปอนด์ไปแล้วสำหรับการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่ในช่วงซัมเมอร์นี้ก็ตามแต่แง่ของการหาเงินเข้ามันก็ไม่ได้ย่อหย่อนไปกว่ากันเท่าไหร่เลย เพราะหากนับรวมตัวเลขของทางดีอาร์สดังกล่าวข้างต้นก็หมายความว่าในตอนนี้เราสามารถทำเงินจากการขายนักเตะออกไปได้รวมกัน125ล้านปอนด์แล้วซึ่งเกือบครึ่งหนึ่งในจำนวนนั้นมันมาจากการขายดีอาร์สออกไปได้นั่นเอง ส่วนนักเตะรายอื่นๆที่เรียกได้ว่าเป็นแข้งระดับซีเนียร์ที่มีการย้ายทีมออกไปก่อนหน้านี้ก็ได้แก่ในรายของทางเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์อดีตแบ็คขวารองกัปตันทีมของเราคีวิน คีเลเฮอร์อดีตผู้รักษาประตูมือสองและทางจอเรลคอนซาอดีตเซนเตอร์แบ็กเด็กปั้นของทีมเรานั่นเองไม่นับรวมนักเตะรายย่อยๆที่เรามีการปล่อยตัวออกไปแบบเล็กๆน้อยๆดังนั้นมันจึงไม่ใช่เรื่องที่ว่าทีมของเรามีการเอาแต่ตะบันซื้อโดยไม่มีการหาเงินเข้าสู่สโมสรเลยแต่ในทางกลับกันณปัจจุบันมันยังมีนักเตะอีกหลายคนที่ก็อยู่ในข่ายว่าอาจจะต้องเก็บข้าวของย้ายออกจากทีมของเราตามหลังทางดีอาร์สไปด้วยซึ่งนั่นก็จะเป็นการสร้างงบประมาณที่กลับเข้ามาสู่ทีมของเราให้ทางอาร์เนอร์สล็อตและรวมถึงตัวของทางริชาร์ดฮิวจ์สามารถที่จะนำเงินเหล่านั้นกลับมาลงทุนกับทีมใหม่ต่อไปได้ในอนาคตข้างหน้า ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ในเราก็พูดถึงเรื่องการขายนักเตะออกจากสโมสรของเรากันไปแล้วเราจะขยับมาดูเรื่องนี้ให้ครบถ้วนกระบวนความกันไปเลย เพราะอีกหนึ่งนักเตะที่ก็ตกเป็นกระแสข่าวเรื่องการย้ายทีมของเราค่อนข้างที่จะหนาหูกันเลยทีเดียวก็คือในรายของทางฮาวิเอลเลียตมิดฟิลด์ดาวรุ่งอนาคตไกล หลังจากก่อนหน้านี้ทางขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ดก็แสดงความสนใจในตัวเขาเช่นเดียวกันกับอีกหนึ่งเพื่อนร่วมทีมอย่างทางไทเลอร์มอร์ตันมิดฟิลด์เด็กปั้นของเราด้วยเหมือนกัน แต่ก่อนหน้านี้ก็จะเห็นได้ว่าทางเวสต์แฮมติดขัดในเรื่องของค่าตัวของพวกเขาทั้งคู่หลังจากพวกเขามองว่ามันสูงเกินไปแต่ล่าสุดก็ดูเหมือนว่ามันจะมีหนทางที่เราอาจจะขายนักเตะทั้งสองคนนี้ได้เงินกลับมาแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยกันเลยทีเดียว เมื่อทางแกรมไบลี่กูรูด้านการซื้อขายคนดังมีการออกมาชี้เป้าเลยว่าในตอนนี้ทางเวสต์แฮมอาจจะขายตัวของทางลูคัสปาเกต้าได้เงินแบบเป็นกอบเป็นกำกลับมาและมันจะทำให้พวกเขาสามารถนำเงินเหล่านั้นกลับมาลงทุนใหม่ในการซื้อตัวทางมอร์ตันและเอลเลียตไปจากทางลิเวอร์พูลของเราได้ ผมได้รับการบอกกล่าวมาว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ยังคงให้ความชื่นชมอย่างมากในตัวของทางลูคัสปาเกต้านะและพวกเขาก็ยังไม่ปิดกั้นโอกาสที่จะกลับมาในดีลนี้อีกครั้งแม้ว่าก่อนหน้านี้เคยบรรลุข้อตกลงค่าตัวของทางนักเตะได้ที่80ล้านปอนด์แต่ในตอนนี้อาจจะลดลงมาเหลือแค่เพียงครึ่งหนึ่งของจำนวนดังกล่าวข้างต้นก็ตามทีไบลี่กล่าวนอกจากนี้มันจะมีความสนใจจากทางซาอุโปลีเข้ามาด้วยดังนั้นมันมีความคาดหวังว่าตัวของทางปาเกต้าน่าจะมีการย้ายทีมออกไป จากคำยืนยันดังกล่าวข้างต้นของทางไบลี่ก็จะเห็นได้ว่าหากสุดท้ายแล้วทางเวสต์แฮมประสบความสำเร็จในการปล่อยตัวทางปาเกต้าออกไป มันจะทำให้พวกเขามีสถานะทางการเงินที่มากเพียงพอในการมาไล่ล่าตัว2ดูโอจากทางสโมสรของเรา ซึ่งก็คาดว่าทั้งคู่จะมีการถูกขายออกไปด้วยค่าตัวรวมกันที่ตัวเลข 65 ล้านปอนด์ โดยแบ่งเป็นค่าตัวของทางมอร์ตันที่ 15 ล้านปอนด์และค่าตัวของทางเอลเลียตที่ 50 ล้านปอนด์ตามลำดับ แต่มันก็มีโอกาสที่ทีมของเราจะยอมลดค่าตัวลงมาเล็กน้อย หากทางเวสต์แฮมยอมให้เราใส่เงื่อนไข สามารถที่จะซื้อตัวของทางเอลเลียตกลับมาร่วมทีมแอนฟิลด์ต่อไปได้ในอนาคตข้างหน้า ซึ่งหากพวกเขายอมรับข้อเสนอนี้ก็จะได้รับส่วนลดค่าตัวของทางนักเตะไปที่ 10 ล้านปอนด์ด้วยกัน ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้พ่อแม่จะขอพาเพื่อนๆกลับมาดูเรื่องราวเกี่ยวกับการไล่ล่าตัวนักเตะใหม่เข้ามาเสริมความแข็งแกร่งให้กับทีมของเรากันบ้าง เมื่อหนึ่งในคนที่ก่อนหน้านี้ก็ตกเป็นกระแสข่าวอย่างหนักกับทีมของเราเมื่อช่วงหลายสัปดาห์ที่แล้ว ก็คือในรายของทางวิลไรท์ศูนย์หน้าดาวรุ่งอนาคตไกลจากทางสโมสรซัลฟอร์ดซิตี้หลังจากเขาสร้างความฮือฮาด้วยการยิงแบบตะบี้ตะบันไปถึง 40 ลูกให้กับทีมเยาวชนในการแข่งขันเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมา นั่นจึงทำให้หลายต่อหลายทีมหันมาให้ความสนใจในตัวเขา แต่ก่อนหน้านี้มันก็มีรายงานข่าวออกมาว่ามันกลับกลายมาเป็นทางปืนใหญ่อาร์เซนอลที่สามารถจะบรรลุข้อตกลงเกี่ยวกับเรื่องค่าตัวของทางนักเตะได้ก่อนทำให้หลายต่อหลายฝ่ายก็เชื่อว่าสุดท้ายเขาคงจะไปลงเอยที่เอมิเรตส์สเตเดียม แต่ล่าสุดสถานการณ์ก็เกิดการพลิกผันขึ้นมาอีกครั้ง เมื่อทางเดฟโอซีคอปสื่อที่เจาะข่าวของทีมเราโดยเฉพาะก็มีการออกมาเปิดเผยข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นเลยว่า แม้ทางอาร์เซนอลจะตกลงค่าตัวของทางนักเตะได้ที่ 400,000 ปอนด์ไปตั้งนานแล้ว แต่การเจรจาระหว่างทางพวกเขากับตัวของทางเอเย่นนักเตะเองนั้น กลับไม่ได้เป็นไปอย่างราบรื่น และไม่สามารถที่จะหาข้อยุติร่วมกันได้ นั่นจึงเป็นเหตุผลที่อธิบายได้ว่าทำไมดีลนี้ถึงลากยาวออกมาตลอดช่วงหลายสัปดาห์หลัง และนั่นก็เป็นการเปิดโอกาสให้ทางลิเวอร์พูลของเราที่ในตอนนี้ได้ชิงความได้เปรียบเตรียมคว้าชิ้นปลามันไปครองเมื่อทีมของเราก็มีการยื่นข้อเสนอเข้าไปให้กับทางซัลฟอร์ดซิตี้รับเอาไว้พิจารณา ซึ่งในตอนนี้พวกเขาก็ได้ตอบรับข้อเสนอดังกล่าวข้างต้นจากทีมของเราแล้วด้วยเหมือนกัน นั่นหมายความว่าในตอนนี้มันจึงขึ้นอยู่กับว่าทีมใดกันจะสามารถบรรลุข้อตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับทางไรได้ก่อน แต่อย่างที่ได้บอกไปแล้วเมื่อสักครู่นี้ว่ายอดทีมจากกรุงลอนดอนนั้นมีการพูดคุยกับนักเตะมาพักใหญ่ๆแล้ว แต่จนกระทั่งถึงปัจจุบันก็ยังไม่สามารถที่จะหาข้อยุติไปในแนวทางเดียวกันได้ แล้วเมื่อมันเป็นเช่นนั้น การที่ทางลิเวอร์พูลก้าวเข้ามา ก็ยิ่งจะทำให้งานของพวกเขายากมากขึ้นยิ่งกว่าเดิมจึงไม่ใช่เรื่องที่น่าแปลกใจเลยว่าทำไมณเวลานี้บรรดาสื่อในประเทศอังกฤษจะมีการออกมาฟันธงแบบตรงประเด็นแทบจะไปในทิศทางเดียวกันหมดเลยว่าลิเวอร์พูลน่าจะมีโอกาสประสบความสำเร็จในการเซ็นสัญญาคว้าตัวนักเตะรายนี้มาครอบครองมากกว่าที่จะเป็นทางเดอะกันสเนอร์ มาพูดถึงเรื่องราวความเป็นไปได้ในการเสริมทัพสำหรับอะคาเดมี่ของเรากันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้เราจะมาเกาะติดประเด็นที่เรียกได้ว่าสร้างความฮือฮาและกลายมาเป็นพาดหัวข่าวหน้าหนึ่งของสื่อหลายสำนักเลยทีเดียว อย่างที่ได้บอกไปแล้วว่าทีมของเรามีการปล่อยตัวทางหลุยส์ ดิอาซไปให้กับทางบาเยิร์นมิวนิกได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยสนนราคา 75 ล้านยูโร ซึ่งดีลดังกล่าวข้างต้นหากเพื่อนๆจำกันได้ ก่อนหน้านี้ทางฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวระดับ tier หนึ่งที่มีความน่าเชื่อถือสูงที่สุด ก็เป็นคนออกมายืนยันเองเลยว่ามันไปเกี่ยวเนื่องเชื่อมโยงโดยตรงกับการไล่ล่าตัวทางอเล็กซานเดอร์ อิซัคดาวยิงตัวเก่งของทางสาลิกาดงนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเข้ามาสู่ทีมของเรา เพราะการขายดีอาสออกไปนั้นมันไม่ใช่เหตุผลในด้านเทคนิค หากแต่เป็นเหตุผลในด้านการเงินล้วนๆ เพราะทีมของเราต้องการที่จะได้เงินค่าตัวของเขากลับมาเพื่อนำมาลงทุนกับดีลของทางอิซัคนั่นเอง ล่าสุดเรื่องนี้ก็ดูเหมือนว่ามันจะเป็นไปตามนั้น เมื่อทันเบนบ็อกแซกนักข่าวสายหงคนดังที่ปัจจุบันทำงานให้กับทางแอนฟิลด์วอชก็มีการออกมายืนยันเรื่องดังกล่าวข้างต้นไปในทิศทางเดียวกันกับทางโรมาโนและมีการเขียนพาดหัวข่าวประจำวันเอาไว้อย่างน่าสนใจเลยว่าลิเวอร์พูลขยับเข้าใกล้การคว้าตัวทางอเล็กซานเดอร์อิซัคไปอีกหนึ่งขั้นแล้ว หลังจากบรรลุข้อตกลงดีลในการขายทางหลุยส์ ดิอาซออกไปได้ เมื่อเราขยับเข้าไปดูไส้ในของข่าวดังกล่าวก็จะเห็นได้เลยว่าในตอนนี้ทีมของเรามีการดำเนินการอยู่เบื้องหลังและอันที่จริงแล้วมันมีการดำเนินการเช่นนี้มาโดยตลอดในช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาเพียงแต่ว่าก่อนหน้านี้การที่เราจะมีการสงวนท่าทีและไม่ยอมยื่นข้อเสนอเข้าไปขอซื้อตัวนักเตะอย่างเป็นทางการก็เป็นเพราะว่าเราต้องการที่จะรอปล่อยตัวทางดิอาซออกไปให้ได้ก่อน แล้วนั่นจึงเป็นเหตุผลที่อธิบายได้อีกเช่นเดียวกันว่าทำไมเราถึงมีการเร่งการขายตัวทางดิอาซออกไปจนท้ายที่สุดสามารถที่จะประสบความสำเร็จในข้อตกลงกับทางบาเยิร์นมิวนิกดังกล่าวได้ นั่นจึงทำให้ทางบ็อกแซกมีการชี้ชัดลงไปเลยว่าในตอนนี้โดมิโนชิ้นแรกได้ล้มลงไปแล้วเราก็ต้องมารอคอยโดมิโนตัวอื่นที่จะมีการล้มตามมาต่อไปตามลำดับ หลังจากเราพูดถึงโอกาสการย้ายทีมของทางอเล็กซานเดอร์ อิซัคมาสู่ถิ่นแอนฟิลด์ของเรากันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้ก็ยังคงเกาะติดเกี่ยวกับเรื่องนี้ให้ครบถ้วนกระบวนความกันไปเลย เพราะหลังจากที่เราได้เห็นตัวของทางเอ็ดดี้ ฮาวมีการออกมาสัมภาษณ์ไปแล้วหลายต่อหลายครั้งล่าสุดเขาเองก็ถูกนักข่าวเอาประเด็นนี้เข้าไปสอบถามย้ำกับเจ้าตัวเลยว่าสุดท้ายแล้วทางอิซัคจะยังมีโอกาสได้ลงเล่นกับทางนิวคาสเซิลต่อไปหรือไม่ซึ่งเขาก็มีการยืนยันออกไปแล้วว่าตัวของทางอิซัคนั้นจะไม่ได้ตามมาสมทบกับการทัวร์ช่วงปรีซีซั่นในช่วงที่เหลือของเขาแล้วเมื่อถูกสอบถามต่อไปอีกด้วยว่าแล้วกรอบเวลาที่ชัดเจนกับการที่เขาจะย้ายออกจากสโมสรไปนั้นมันมีการระบุเอาไว้หรือไม่อย่างไรกันว่าจะมีการฟันธงอนาคตของเขาลงมาในที่จุดไหนและอย่างไรกันซึ่งในส่วนนี้ฮาวก็ตอบว่าเขาเองก็ยังไม่รู้เหมือนกัน ผมคงจะไม่กำหนดกรอบเวลาอะไรเอาไว้หรอกนะฮราวกล่าว เพราะเรื่องแบบนี้มันจำเป็นจะต้องทำให้มันมีความถูกต้องสำหรับทางสโมสรและทุกอย่างจะถูกพิจารณาในบริบทที่มีความเกี่ยวข้องกันทั้งหมด สโมสรจะเป็นคนตัดสินใจอย่างถูกต้องจากข้อมูลที่เรามีและสุดท้ายก็คือการพยายามผลักดันสโมสรไปข้างหน้าไม่ว่าท้ายที่สุดแล้วอนาคตของนักเตะจะเป็นเช่นไร ส่วนพวกเราเองก็ต้องตัดสินใจให้ดีในแนวทางกลับกันเพื่อเสริมทัพให้ได้ดีที่สุดเท่าที่เราจะสามารถทำได้ซึ่งนั่นก็คือสิ่งที่เรากำลังพยายามอยู่โดยเราจะไม่สนใจเลยว่ากรณีของทางอเล็กซ์นั้นมันจะได้ผลออกมาเป็นเช่นไร แต่ผมคิดว่ามันมีภาพที่ใหญ่กว่านั้นนะสโมสรจะต้องเป็นผู้ทำการตัดสินใจไม่ว่าจะเป็นเจ้าของทีมรวมไปถึงบรรดาบอร์ดบริหารทั้งหมดด้วยโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อมันมีเงินจำนวนมหาศาลเข้ามาเกี่ยวข้องกับตลาดนักเตะยุคนี้ ผู้จัดการทีมคงได้แค่ให้ความคิดเห็นไปแต่สุดท้ายการตัดสินใจจะอยู่ที่เบื้องบน เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ก็ยังคงเกาะติดเกี่ยวกับเรื่องราวการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่ของเราอีกเช่นเดียวกันถ้าจะถอยลงมาดูในตำแหน่งอื่นๆกันบ้างเพราะการที่ทีมของเรามีการเดินหน้าใส่เกียร์ 5 ไล่ล่าลายเซ็นของทางอเล็กซานเดอร์อิซัคเช่นนี้ก็มีแฟนบอลบางส่วนที่ไม่เห็นด้วยว่าอีกหนึ่งจุดที่เราควรจะไปเสริมทัพมากกว่าน่าจะเป็นปะการังตัวกลางหรือไม่อย่างไรกันหลังจากในช่วงซัมเมอร์นี้เราก็มีการเสียทางจอเรลคอนซาที่ย้ายออกไปอยู่กับทางห้างขายยาไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นแล้วด้วยสนนราคารวมเงื่อนไขโบนัสเพิ่มเติม35 ล้านปอนด์แถมล่าสุดก็ยังมาเสียทางโจโกเมสปะกหลังสารพัดประโยชน์ไปอีกหนึ่งคนจากปัญหาอาการบาดเจ็บทำให้เขาต้องถอนตัวจากการทัวร์ช่วงปรีซีซั่นไปก่อนเพื่อนร่วมทีมที่เหลือ และจากประวัติอาการบาดเจ็บในอดีตที่ผ่านมาของตัวโกเมสก็ทำให้เราไม่น่าจะพึ่งพาเขาได้มากมายนักสำหรับการแข่งขันในระยะยาว ทว่าในจุดนี้ล่าสุดเราก็ได้เห็นทางเจมส์เพียสเหยี่ยวข่าววงในมือหนึ่งของทีมเราที่ปัจจุบันทำงานให้กับทาง The Athletic มีการชี้เป้าออกมาเลยว่าเพื่อนๆไม่จำเป็นต้องเป็นกังวลใจไปเพราะลิเวอร์พูลของเราได้เวลาที่จะออกไล่ล่าตัวปะกรังตัวกลางคนใหม่เข้ามาร่วมทีมแล้ว การซื้อเซ็นเตอร์แบ็กคนใหม่คือสิ่งที่ทางลิเวอร์พูลจะหันมาให้ความสำคัญเป็นอันดับแรกๆในช่วงที่เหลือของซัมเมอร์นี้สำหรับการเปลี่ยนแปลงที่แอนฟิลด์นะเพียสกล่าว ลิเวอร์พูลยังไม่ได้เสริมผู้เล่นเข้ามาเพิ่มเติมในตำแหน่งปะการังตัวกลางโดยตรง ทั้งๆที่ทางสโมสรเองก็กำลังมองหานักเตะดาวรุ่งฝีเท้าดีในตำแหน่งนี้มาโดยตลอด เพื่อที่จะต้องการดึงพวกเขาเหล่านั้นเข้ามาในการพัฒนาและให้เติบโตจนสามารถที่จะก้าวขึ้นมาเป็นแกนหลักของสโมสรต่อไปได้ในอนาคตข้างหน้า แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลยและเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ